บ้านไหนบ่อไหนอยากล้างบ่อกรองเรียก P&N Koi ได้เลยค่ะ วันนี้เรามาล้างบ่อกรองกันที่ย่านสวนผักตลิ่งชันนะคะ ทีมงาน P&N Koi นี่ลงไปในบ่อกรองนะคะ เพื่อทำการหยิบวัสดุอุปกรณ์นะคะ ทุกอย่างนะคะขึ้นมาทำการฉีดล้างในแต่ละถุงเลยนะคะ ที่เห็นก็เป็นหนีเปลือกหอยนะคะ กับหินที่ปริมาณรวมๆกันแล้วนี่ก็เกือบ100กว่าถุงได้เลยนะคะ ทางน้องทีมงานเราก็กำลังนะคะ ฉีกล้างนะคะ แต่ละถุงทีละถุงเลยนะคะ เพื่อให้คลีนความสะอาดออกทั้งหมดนะคะ และเนื่องจากว่าบ่อกรองลูกค้าเนี่ยมีแค่หินกับเปลือกหอยนะคะ ซึ่งการกรองก็จะไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าไหร่นะคะ เราก็จะทำการนะคะ ปรับเปลี่ยนวัสดุกรองแบบใหม่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะใส่วัสดุกรองลงไปเนี่ย เราต้องทำการคลีนบ่อกรองทุกช่องนะคะ ให้มีความสะอาดเอี่ยมนะคะ เพื่อทำการเติมน้ำใหม่เติมวัสดุกรองลงไปนะคะ แล้วนี่นะคะเราก็มานี่เลยค่ะ เติมเต็มความสดใสนะคะ ของช่องกรองด้วย P&N NET BALL นะคะ วัสดุกรองนะคะ ที่เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์กักเก็บขี้ปลาได้ดีนะคะ ที่สำคัญในฉีกล้างออกได้ง่ายมากๆอีกด้วยนะคะ แล้วเราก็ใส่ JFM เกรด Premium อีก 1 ช่องนะคะ เป็นช่องที่ 3 นะคะ ลงไปนะคะ ตัวนี้ก็นี่ผิวบางเบานะคะ นี่หนามากหนาก็ถึง 5 เซนเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจติดต่อ P&N Koi เข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะคะ
ถึงเรื่องอุปกรณ์บ่อปลาและตู้ปลา คิดถึง P&N Koi ได้เลยค่ะ